โดเนทค่าขนมให้หนูที่ QR Code ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นสิ่งดีไทยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้เซ็ตบวก 2.77 ครับอยู่ที่ 1562.97 มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 50,000 ล้านบาทครับแรงซื้อจากกลุ่มพลังงานธนาคารอาหารอสังหาแรงขายมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์การเงินแล้วก็วัสดุก่อสร้างครับก็แกว่งในแกบ
ก็
กรอบไม่ใช่แกบกรอบแคบๆนะครับเพราะว่ารอครม.นิ่งก่อนคณะรัฐมนตรีครับ
โอเค ค่ะ แล้วก็มีต่างชาติขายออก 1,528 ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 1,400 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 142 ล้านบาท แล้วก็รายย่อย 261 ล้านบาทค่ะ แนวรับก็น่าจะเป็นที่เดิมใช่ไหม
1522เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็มีแนวต้าน
อันนี้ครับ
ขยับขึ้นมา
แนวต้านก็จะเป็น1590ครับตรงนี้ครับก็ไปรอลุ้นเบรก
ค่ะ
1,600 เนาะ
ใช่
ก็น่าสนใจแต่ว่าก่อนจะไปถึง1590ต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ก่อน ไส้นี้ให้ได้ก่อนไส้นี้คือเท่าไหร่ต้องไปดูครับไหน1590ตัวนี้1576 ต้องผ่าน1576ให้ได้ก่อนครับตัวที่1เลยนะ
ค่ะ ได้ตัวที่หนึ่งเลย
อ้าวตัวนี้
แล้วก็
พอกลับตะกี้เรากด time frame ดีไม่เป็นไรมันอ่านได้อยู่
โอเค
ตัวที่1 YGG
YGG ราคา 7.85 บาท บวก 20 สตางค์ค่ะ
YGG รอบนี้ลงไปต่ำสุดที่ 7.30 บาทนะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นมาไปรอลุ้นเบรกที่ไส้นี้8 บาท 5 สตางค์นะครับ
ค่ะ
สำหรับ Time Frame Day นะครับด้านบนจะเป็น8 บาท 5 สตางค์นะครับตอนนี้ราคา7.85 บาทครับ Time Frame 15 นาทีของ YGG ก็มีวอลลุ่มเข้าเหมือนกันแต่ว่าเยอะหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูนะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ไม่รู้
YGG เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับแล้วก็ผลประกอบการก็ไม่ค่อยสวยด้วยนะ
ค่ะ
พอดูแล้วก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะส่วนตัวพอนะ
ค่ะ
ครับ
YGG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 29 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 7.65 บาท แนวต้าน 8.5 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 8.50 บาทค่ะ
ครับ YGG งบ Q1 สวยแต่ Q2 ติดแดงครับก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ
อืม โอเคค่ะ
ตัวต่อไปครับเลยนะ
ต่อไปเลย
UBE
UBE ราคา1บาท2สตางค์บวก3สตางค์ค่ะ
UBE ลงไปต่ำสุดที่ 94 สตางค์นะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ วันนี้ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท4สตางค์แล้วก็หล่นลงมาปิดที่1บาท2สตางค์น่าจะพยายามลุ้นยืน1บาทให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตรงนี้ ไปรอลุ้นเบรกใหญ่ที่1บาท11สตางค์ถ้าเบรกได้ก็กลับตัวนะครับสำหรับ
ค่ะ
UBE Time Frame Day ครับ ส่วน Time Frame 15 นาที UBE พยายามจะยืนระยะที่บาทหนึ่งให้ได้นะครับแล้วก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าเก็บด้วยนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็แต่ว่า Time Frame 15 สุดท้ายจะเป็น วอลลุ่มน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ออกนะมาดูแล้วครับ
ใช่ UBE เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร
ครับ
ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 13 ล้านบาทค่ะ
UBE งบไม่สวยนะ งบ
ใช่
Q1 กับ Q2 ไม่สวย บอกเลยว่าไม่สวยนะครับ ก็ต้องไปดูว่า ต้องไปดูผลส่วนตัวพ่อก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยซิ่ง
อืมโอเค ค่ะ
นะครับ
แนวรับ 98 สตางค์ แนวต้าน1บาท5สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท8สตางค์ค่ะ
UBE ไปดู eFin สักนิดหนึ่งนะครับ UBE ปิดที่1บาท2สตางค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้เขาไปรอลุ้นเบรก EMA 89 ที่1บาท9สตางค์
ค่ะ
ครับ แล้วก็วอลลุ่มเข้าซื้อเข้า 9 ล้านขายออก 3 ล้าน ATC 8 แสนครับ ก็ยังเป็นทรงลุ้น rebound ครับสำหรับ UBE ครับ
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไป AWC
AWC ราคา4บาท16สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่ 25 สิงหา
25 สิงหาคม อ๋อ ตัวนี้ก็ลุ้น rebound นะครับ ลุ้น rebound ที่4บาท30 กว่า 37 ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าดูตามค่า Fibo นะครับ จะเห็นว่าเขาลุ้น rebound ที่ตรงนี้เขาลงแท่งมาตามภาวะเซ็ต
อืม
แล้วก็ลุ้น rebound ที่4บาท37 เป็นจุดแรกนะครับ จุดแรกแล้วก็พอไปดูผลประกอบการของ AWC แล้วเขา สวยอะทั้ง Q1 และ Q2 เลยนะครับ
โอเคค่ะ
ก็น่าสนใจสำหรับ AWC แต่ว่า ช่วงที่ผ่านมามีข่าวดราม่าอยู่ แต่ว่าก็ผ่านไปแล้วนะครับเขาเรียกว่าเขาขอโทษแล้วก็ปรับตัวได้ดีนะครับทำให้
ใช่ค่ะ อืม
ตัวหุ้นเขาไม่ลดไม่หล่น
ค่ะ
ครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนถือหุ้นใหญ่อะไม่ใช่คนบริหาร
อืม
ในเครือโรงแรมของเขา
โอเค AWC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายเดือนอยู่ที่ 224 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 4 บาท 6 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 38 สตางค์ค่ะ ตัวนี้ถือว่า run ได้ไหม run trend ได้ไหม
ก็สวยครับ run ได้ครับลุ้น rebound ครับ
โอเคค่ะ
ครับ โอเคครับ
ตัวต่อไปได้เลย
ต่อไป สบาย
สบายราคา 7 บาท 95 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
เอาเมื่อวานไม่ติดสแกนเราเหรอ
เมื่อวานเนาะ
สบายวอลเลน2ใช่เปล่า
ใช่เมื่อวานนี้เป็น หุ้น warrant วันนี้เป็นหุ้นสามัญ
เอาเหรอ อ๋อเขามีข่าวเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทลูกของเขาชื่ออะไรสักอย่าง KB อะไรสัก KBS เนาะที่ไป ลงทุนใน โลตัส ใช่ไหมใช่ไหม
200 สาขา ถ้าจำไม่ผิด
ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ
โอเค สบาย ราคา 7 บาท 95 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดของเขาจะเป็น6.70 บาทนะครับตอนนี้ก็ไปรอลุ้นเบรก8 บาทอย่างที่เราบอกไว้
ค่ะ
8 บาทถ้าเบรก8 บาทได้ก็ น่าจะไปลุ้นที่ แท่งนี้ก่อนที่8.50 บาทนะครับสำหรับ
ค่ะ
สบายครับ Time Frame 15 นาทีก็ ขึ้นไปสูงสุดที่8บาท10 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่7บาท95ถ้าดูแบบนี้ก็น่าจะเป็น มันค่อนข้างซิ่งอ่ะ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับสำหรับสบายแต่ว่าดูงบเขาแล้วก็
ใช่
ไม่สบาย <laughs>
<laughs>
ดูงบของสบายแล้วไม่สบาย
โอเค
ก็คืองบ Q1 เขาสวยแต่ว่า Q2 เขาก็ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าภาพรวมของเขาก็คือเป็นยังเป็นหุ้นทรงเขียวแล้วก็
ค่ะ
Time Frame Day ก็เป็นทรง กลับตัวนะครับเป็นทรงกลับตัวแล้วก็พักอยู่ส่วนบนครับ
ค่ะ สบายเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายเดือนอยู่ที่ 370 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 7 บาท 75 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 8 บาท 45 สตางค์ค่ะ
สบายปิดที่7.95 บาท แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก9บาท ครับ9บาท34นะครับซึ่งเป็น EMA
89
89 ครับวอลลุ่ม25 ล้านซื้อเข้าครับขายออก17 ล้านแล้วก็ ATC 3 ล้าน7นะครับ สำหรับสบายก็พ่อมองว่าเขาน่าจะค่อยๆขยับขึ้นแต่ว่า ซิ่งขึ้นซิ่งลงในกรอบใน time frame ที่จะเดินทางกลับนะครับตรงนี้ครับ
โอเค ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปก็คือ SPRC มาไงเนี่ย
SPRC ราคา 9 บาท 35 สตางค์บวก 40 สตางค์ค่ะ
จำได้ว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานนะ ใช่เปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
SPRC Time Frame Day ถือว่าสวยนะครับ rebound กับตัวชัดเจนนะครับ จุดต่ำสุดจะเป็น7บาท60 สตางค์นะครับ ต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะครับ7บาท60 แล้วก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆ วันนี้ขึ้นแท่ง ใช่ไหม
ใช่
อาจจะพักตัวก่อนนะครับ พักตัว แล้วก็พรุ่งนี้ลุ้นเปิดโดนกันนะ เพราะว่า volume เข้าเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ มีแบงเกอร์ด้วย
ลุ้นเปิดเดี๋ยวไปดู รอเบรกที่9บาท65นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อ
ค่ะ
สำหรับ SPRC ครับ Time Frame 15 นาทีของเขาก็มี volume เข้าเก็บแล้วก็เขาลุ้นขึ้น 10 บาทนะ ถ้าดูแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ตรงนี้ volume ทยอยเข้าไม่ค่อยขายออกด้วยนะครับสำหรับ
อืม
Time Frame 15 นะครับ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยลูกพูดข้อมูลเขาหน่อย
SPRC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value ระดับที่ 554 ล้านบาทค่ะ
SPRC ปิดที่9บาท35 ใช่ไหม
ใช่
เขาเบรก EMA 89 ไปแล้วที่9บาท4สตางค์แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก
ค่ะ
EMA 200 ที่9บาท86 นะครับ ADX ก็สวยนะครับ RSI 61.55 แล้วก็ volume ซื้อเข้า 34 ล้าน ขายออก 19 ล้าน ATC
1.2
5.2 ล้าน ภาพมองแบบนี้ก็น่าลุ้นไปลุ้นเบรกที่
10 บาทไหม
ไปรอลุ้นเบรกที่9บาท80 ก่อน9บาท 86 นะครับ
โอเค
EMA 200 ครับ
ค่ะ แนวรับ 9 บาท 5 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 45 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 65 สตางค์ค่ะ
ต่อไปนะครับ
รู้สึกคัดจมูกแหละ
ตัวต่อไปครับ D
ดีราคา 6 บาท 25 สตางค์ บวก 25 สตางค์ค่ะ
หุ้นดีก็ทรงดีนะครับเพราะว่าจุดต่ำสุดของเขาจะเป็นไส้นี้5บาท55ประมาณนี้นะครับ5บาท50เดี๋ยวพอซูมเข้าไปดู5บาท50นะครับ
โอเค อืม
5บาท50แล้วก็ยกตัวมา3วันแล้วนะครับยกตัวมา3วันแล้วก็ไปรอลุ้นเบรกจุดแรกที่6บาท55ครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นเบรกใหญ่ที่7บาท90แต่ว่าพ่อมองว่า น่าเก็บอะส่วนตัวพ่อนะน่าเก็บน่ารันด้วยเพราะว่าไปไล่ดูงบผลประกอบการเขาแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
ไหน ดีเขาจะ
งบสวยสวยอยู่นะ
ดีเขาจะเป็นงบสวยตรงนี้งบ
เลยเลย
Q2 Q1 ก็สวย Q2 ก็สวยนะครับ
ค่ะ
เลยสรุปว่าเป็นหุ้นลุ้นกลับตัวที่น่ารันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับดีครับ
ดีเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการทางทันตกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 32 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 55 สตางค์ค่ะ
Time Frame 15 นาทีเขาก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าเก็บนะ นี่นะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับดีครับ
ใช่ แล้วก็ดีมีข่าวด้วย มีข่าวว่าบวกแรง 5% ลุ้นครึ่งปีหลังเดินต่อหลังชงงบ 6 เดือน กำไร ทะลุ 93% แตะ 44 ล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
ครับ ดีปิดที่6.25 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาไปรอลุ้นเบรก EMA 89 นะครับที่6.38 บาทนะครับ แต่ว่าเขายืนอยู่เหนือ
EMA
EMA 200 แล้วนะครับตัวนี้ก็
200
น่าสนใจเหมือนกันนะครับวอลลุ่มซื้อเข้า3ล้านขายออก1ล้าน6นะครับ ATC 6 แสนถ้าดูแบบนี้ก็ลุ้น rebound เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือยืนอยู่แถวๆเส้น EMA 200 นี่แหละครับ
ตัวต่อไปเลย
น่ารันอยู่นะตัวนี้ตัวต่อไปครับ
ใช่
เดี๋ยวกลับไปทำ frame day นิดนึง โอเค อ้าวผิดตัว นะ NWR
NWR ราคา 56 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ
ใช่ไหมต่างแบบตรงตาราง
ใช่ใช่ใช่
NWR ก็ต่ำสุดรอบนี้จะเป็น49สตางค์นะครับแล้วก็
ค่ะ
ขึ้นมา วันนี้ขึ้นแท่งสูงนะขึ้นไปสูงสุดที่58สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่56สตางค์มีวอลลุ่มเข้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จุดต่ำสุดก็ที่บอกไว้จุดสูงสุดก็ไปรอลุ้นเบรก59สตางค์ก่อนนะครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นจุดนี้63สตางค์เป็นหุ้นไม่ค่อยซิ่งนะครับสำหรับ
ค่ะ
NWR Time Frame 15 นาทีก็ไม่มีอะไรนะครับวอลลุ่มก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ก็ไปดูแนวรับแนวต้านในตารางที่น้องวางไว้เนาะ ครับ
NWR เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ
พ่อไปดูงบ Q1 Q2 เขาแล้วไม่สวยครับเป็นไม่สวยอาจจะ
โอเค
ได้สักจุด2จุดก็โอเค ครับเป็นหุ้นตัวประกอบ
<laughs> แนวรับ 53 สตางค์ แนวต้าน 59 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 63 สตางค์ค่ะ แล้วก็เขามีข่าวด้วย
อ๋อ มีข่าวนี่เองนี่
มีข่าวว่าจอประมูลงานใหม่ปี 66 มูลค่า 7,000 ล้านบาท หนุนแบ็คล็อกโตหลายหมื่น แล้วก็
หลายหมื่นล้านบาท
ใช่ แล้วก็ครึ่งปีหลังพร้อมเดินทางต่อค่ะ
ด้วย2โครงการบ้านเดี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ข่าวจากที่ไหนครับ
ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ
ต่อไปเลย
ECF
ECF ราคา 1 บาท 30 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้หุ้นสามัญพ่อไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่พ่อสนใจหุ้น warrant เขานะ
อืม
ECF นะ
ใช่
ครับเดี๋ยวจะไปเปิดดูให้นะครับจุดต่ำสุดที่เขาลงมาก็คือ 1.24 บาทนะครับสำหรับ ECF ในวันที่ 16 สิงหานะครับ
อืม
ลงมาต่ำสุดแล้วก็ขึ้นแท่งมา
ค่ะ
3 วัน ขยับมา 3 วันนะครับ ขยับวันละจุด 2 จุดนะครับมา 3 วันนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาสูงสุดที่ 1.31 บาทแล้วก็ลงมาปิดที่ 1.30 บาทเป็นหุ้น ลุ้นกลับตัวแต่จะกลับหรือไม่ต้องไปดูผลประกอบการอีกที เดี๋ยวพ่อเปิดดูให้นะครับ
ใช่ ค่ะ
Time Frame 15 นาทีก็ น่าจะพยายามยืนอยู่ที่แถว 1.30 บาท
30 อืม
นี้แหละ เพราะว่าเขาเพิ่งขยับตัวเนาะ
ค่ะ
มา 2 สตังค์นะครับ แนวรับแนวต้านก็ตามตารางที่น้องวางไว้เนาะครับ
ใช่ค่ะ ECF เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 70 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 3 บาท 66 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 92 สตางค์ มันจะผิดที่ แนวรับ 1 บาท 27 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 33 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 36 สตางค์ค่ะ
ครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยซิ่งเพราะว่า
อืม
ผู้ประกอบการ นักเทรดเดอร์ก็ยังไม่สนใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นหุ้นโซนล่างเนาะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็งบ Q1 Q2 เขาไม่ค่อยสวยครับมันก็เลย ยังไม่ได้รับความสนใจนะครับแต่ว่าสายเทคนิคก็จะดูประมาณตรงนี้แหละ
ค่ะ
ต่ำสุดก็จะเป็น 1.24 บาทเนาะไปรอลุ้นเบรกกับตัวที่
ใช่ค่ะ
1.32 บาทครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้น 1.36 บาทครับ
ค่ะ ดูอีฟินไหม
ถ้าพ่อดูพ่อจะดู warrant ก่อน
โอเค
<laughs> ECF นะ
ใช่ค่ะ
ECF มี volume เข้าด้วยนะอ้าว
อ้าว
volume 47 ล้านครับซื้อเข้าขายออก 6 ล้านแล้วก็ ATC 402,000 นะครับ
ค่ะ
ADX ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเข้าปิดที่เท่าไหร่
ปิดที่ 1 บาท 30
ปิดที่ 1.30 บาทก็คือไปรอลุ้นเบรก
อืม
EMA 89 ที่ 1.34 บาทครับ
ค่ะ
สำหรับ ECF เดี๋ยวดู ECF Warrant แป๊บหนึ่ง
วอลเลน โอเค
ECF Warrant 4 นะ ใช่ไหม
ค่ะ
ECF Warrant 4 จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ Volume 46 ล้านนะWarrant Volume ประมาณนี้ถือว่าสวย
สวยใช่
ครับ แล้วก็ ซื้อขายออก 3.2 ล้าน ATC 608,000 ครับ ใช่ไหม 680,000 เนอะ
ใช่ค่ะ
ก็ เขาปิดที่
อืม
11 สตางค์แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก EMA 89 ที่ 12 สตางค์ครับ
ค่ะ
อายุเขาเท่าไหร่เนี่ย
เขาจะหมดอายุการเทรดวันที่ เท่าไหร่วันที่2เดือน6ปี 24ค่ะ
ไอ ECF Warrant 4 นะไม่ใช่ตัว
ใช่
ECF นะ ครับ โอเค ตัวอะไรครับ
<laughs> แบบ
โอเค ตัวต่อไป
ตัวต่อไป
AAI
AAI ราคา3บาท82สตางค์บวก46สตางค์ค่ะ
ตัวนี้น่าจะ overbought ไปแล้วนะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็ดันตัวมาตั้งแต่วันที่ตรงนี้17สิงหาคมแล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้มันจะขึ้นไปแบบสูงมากแบบทะลุ4บาทแล้วก็ลงมาปิด
ใช่ไหม ครับ น่าจะ ตัวนี้ลงขึ้นไปสูงสุดแล้วที่ 4 บาทประมาณ
7
4 บาทเท่าไหร่ วันนี้แหละ ของวันนี้แหละ 4 บาท
เออ
4 สตางค์ประมาณนี้ 7 สตางค์มั้งประมาณนี้ 10 สตางค์
ไป ไปดูในอีฟินก็ได้
4 บาท 10 สตางค์แล้วก็ volume เข้าด้วยนะครับ ตรงนี้ volume เข้าถือว่าค่อนข้าง peak เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูแบบนี้ก็เพราะว่าก็เสี่ยงพักตัวนะ overbought แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่โอ้ไปแล้ว
ออกทรงตัว U เลยนะครับเนี่ย
โอ้
U curve ครับ U curve แบบนี้เรียก U curve นะครับ
อืม
เก็บ time frame 15 นาที เหมือนอินเทอร์เน็ตเรามีปัญหา
หนูคิดว่าเป็นที่มันเพิ่งเสียบแบบมันยัง error อยู่
เหรอ
ใช่หนูคิดว่าอย่างนั้น
โอเค ขึ้นไปสูงสุดที่4บาท8 เราตะกี้เราบอก4บาท10 เนาะ
โอเค 10 ใช่
โอเคครับ ก็ น่าจะพยายามทรงตัวให้ได้แถว4บาทนะครับ เพราะว่าถ้าทรงไม่ได้ก็ต้องหล่นต้องพยายามลุ้นขึ้นไป4บาทเนาะ เพราะว่ามัน overbought ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ดูแนวรับแนวต้านในตารางนะครับ ถ้าหลุดแนวรับก็ไม่น่าสนใจแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหุ้นโซนบนแล้วนะครับ ขึ้นไปข้างบน น่า จะลุ้นพักตัว
อืม
ลุ้น
ลืมพักตัว
ก็คือ ไปดูตอนเขาพักเสร็จแล้ว ก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับ
ใช่ ค่ะ
AAI ครับ
AAI เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 509 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 3บาท66 สตางค์
ไปดูนี้ซะหน่อยเนาะ
แนวต้าน 3บาท92สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4บาท8สตางค์ค่ะ
โอ้ AAI Volume เข้า 68 ล้าน ซื้อเข้านะครับ ขายออก 61 ล้าน ก็คือเป็น sideway up นะ
ค่ะ
แล้วก็ ATC 4.6 ล้าน ส่วนตัวพ่อมัน overbought ไปแล้ว ตัวพ่อก็จะมองว่ามัน น่าจะรอจังหวะมันพักตัวก่อนนะครับ ปิดที่3บาท82 ก็ ก็ไปรอลุ้น 4 บาทเนี่ย EMA 89 จะเป็น 4 บาท 6 สตางค์นะครับสำหรับ
ค่ะ
AAI ครับยังเป็นหุ้นโซนล่างอยู่นะ
ใช่
เพราะว่า ขึ้นไป ตัวต่อไปนะครับ
ตอนนี้เป็นหุ้นชน ceiling
ก็คือ AMR
AMR ราคา 2 บาท 62 สตางค์บวก 62 สตางค์ค่ะ
มาไงเนี่ย
นั่นสิไม่ไง
ใช่ไหมมันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มัน ชน ceiling ใช่ไหม
ใช่
คือตัวอะไรอะ
BTW
BTW ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ต้องดูอะไรนะครับเพราะว่า
ก็
เขาลงมาสุดๆที่1บาท93สตางค์แล้วก็ขึ้นแท่งตุ้มเลยนะครับ
<laughs>
ไปรอลุ้นกลับตัวจริงๆที่3บาทนะครับ 3บาท6สตางค์
ค่ะ
time frame 15ก็มันชน ceiling เนาะไม่ต้องดูก็ได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูครับลูกพูดเลย
AMR เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 17 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 2 บาท 48 สตางค์ แนวต้าน All Time High
ครับ
เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 3 บาท 40 สตางค์ค่ะ แล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่าหุ้นที่ชน ceiling ก็ต้องอยู่ในโซน Overbought อยู่แล้วค่ะ
ครับ ก็งบ Q1 Q2 ก็ไม่สวยอ่ะ ไปดูแล้วก็ยังไม่สวยนะครับก็น่าจะซิ่งได้แต่ว่าไม่แนะนำถือนะครับสำหรับ AMR ครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเลย
หุ้น Warrant ใช่ไหมติดสแกน1ตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายด้วยก็คือ
ใช่
AJA Warrant 3
AJA Warrant 3 ราคา 9 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ
ครับใครครับขาว่าเหมือนติดสแกนลูกรอบก่อนเนาะ ได้ดูไหม
ไม่ได้ดูเลย
โอ้คุณนายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ ลองไล่ไปดู AAR 9 สตางค์วอลลุ่มเข้าด้วยนะครับตรงนี้ต้องไปดูแล้วแหละว่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขียวล้วนๆตรงนี้นะครับ Time Frame 15 นาทีเป็นทรงแบบนี้ก็ น่าจะไปได้ทีละจุด2จุดนะ ครับสำหรับเป็นหุ้น
ใช่ค่ะ
Warrant ด้วยฝากลูกไปดูอายุเขาด้วยนะครับแต่ว่าทรง Time Frame Day เขาสวยครับก็คือยกตัวเบรก8 สตางค์ขึ้นไปยืนที่9 สตางค์นะครับมี banker เข้าด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ
ค่ะ
ว่าไง
AJA Warrant 3 มี Value รายได้อยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 7 สตางค์ แนวต้าน 11 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 13 สตางค์ค่ะ
มาทีละ2ครับ อ้าว กดผิดต้องไปดู
<laughs>
AJA Warrant 3
พ่อแต่ว่าเขาไม่ได้ติดสแกนแล้วนะ พ่อจำสับสนกับ A5 หรือเปล่า
ไม่ AJA นี่แหละ
อ้าวเหรอ
ครับเพราะว่า A5 มันไม่ได้อยู่ในตัวกรองการสแกนเรากว่าที่เราจะได้หุ้นมาทีละตัวเราสแกนไป3รอบ
โอเค
ครับ ครับ AJA Volume ซื้อเข้า 4.8 ล้านครับ ขายออก 900,000 ก็เป็น sideway up เนาะแต่ว่า overbought ไปแล้วที่ 73
เจ็ด
RSI
73
73 ครับ แล้วก็ จุดที่เราน่าสนใจก็คือเขาเพิ่งยกตัวครั้งแรก แล้วก็ไปเบรก
ใช่
เส้น EMA 200 เลย ที่
ที่เท่าไหร่
8 สตางค์ตอนนี้เขาไปยืนที่ 9 สตางค์ใช่ไหม เพราะนั้นมันก็เลยน่าสนใจว่าเขาอาจจะพักลงมาก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปต่อเหตุผลที่น่าจะลุ้นไปต่อ เพราะว่า มันมี volume เข้า ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ AGA Warrant 3 จะหมดอายุการเทรดวันที่ 30 เดือน 8 ปี 24 ค่ะ
ครับ มีหุ้น big lot ไหมครับ
มีหุ้นที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งที่ติด Big Lot ก็คือ TPL
มันมี big lot เข้าใช่
จำนวน 50 ล้านบาท
ส่วนที่เหลือมันมีแต่ตัว big big บึ้มใช่ไหมที่มี
ใช่
big lot เข้าใช่ไหมครับ
นี่
มี
ใช่ค่ะ
ไม่มีหุ้นติด cash balance เนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค ไม่มีข่าวอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเค หุ้นซิ่งดีฤทัยเทรดด้วยความระมัดระวังครับ ช่วงนี้ยังเป็น sideway อยู่
ใช่ค่ะ
ต้องรอรัฐบาลใหม่ต้นเดือนกันยาครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ